วันนี้ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าโรงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากครับ
เป็นหนังแนวแบบน่ารักมากมากมาก
ในแบบเวอร์ชันแบบของเรา
เวอร์ชันแบบ
ใช่ครับผมใช่ก็จริงๆผมว่าทุกคนก็น่าจะทราบแล้วว่าตื่นเต้นตั้งแต่ที่พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเขากลับมาเจอกันแล้ว
ใช่
ใช่ครับแล้วก็วันนี้ผมคนมาให้กำลังใจเยอะก็ตื่นเต้นไปด้วยครับใช่ครับ
ตื่นเต้นตั้งแต่เห็นสื่อแบบ เยอะมากนะฮะขอบคุณมากๆนะครับไป
ขอบคุณมาก
จริง
บางส่วนมาเพราะว่านี่เลยการรวมตัวของพี่หม่ำเท่งโหน่งมันเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันนะคะ
เกือบไม่ได้ตัวมาเชียงรายน้ำท่วมเขาจะมา
ค่ะ
ต้องเอาของอะไรไปช่วยก่อน
เรื่องนี้มันก็เป็นเส้นเรื่องของแม่นาคอีกแล้ว มันเล่าต่างยังไงกับเรื่องเก่าเรื่องก่อนคะ
แต่การเล่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมว่านะการเล่าแต่ละคนอย่างทิดน้อยก็เล่าอีกแบบหนึ่ง แดงพ่อหนงเล่าอีกแบบหนึ่งแต่เรื่องนี้ก็เล่าอีกแบบหนึ่งนะแต่ละเวอร์ชันไม่เหมือนกัน
เป็นจักรวาลเหรอคะอยากให้แบบพี่หม่ำเท่งโหน่งอยากให้เป็นจักรวาล
ต่อได้อีกครับ บอกจะมีภาค2ด้วย อันนี้คือภาค2
ค่ะแต่มีคนเดาว่าเป็นการเอาพี่หม่ำมาแกล้งป่ะ
มันไม่ได้แกล้งบางคนบอกแก้แค้น
นะคะมาแก้แค้นหรือเปล่า
บางคนบอกแก้แค้นผมว่าการแก้แค้นเนี่ยคุณแท่ง
ส่วนมากคนจะคิดอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าพี่หม่ำเคยแกล้งโหน่งมา ทุกครั้งมาตายมั่งมาฉากยมมาไม่ได้พูดมั่ง แต่คราวนี้คนคิดว่าอ๋อโหน่งผมกลับแล้วเอาพี่หม่ำมาแกล้งไหม
จริงครับ
พี่หม่ำรู้สึกยังไงบ้างคะเอาดูมันเราโดนเอามาแกล้ง
โดนล่ออยู่คนเดียวเลย
ซีน green screen
ก็สนุกดีครับ
เขียว
สนุกดีครับสนุกดี ก็ตามที่เขาอยากได้นั่นแหละสนุกดีเพราะว่า ฮะ
เจ็บใจไหมคะ
มัน
เจ็บใจไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นแค่เอ็กซ์ต้าเป็นแค่ตัวประกอบไง
เป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองแค่นั้นเองเดินผ่านอยู่ข้างหลังข้างหน้าแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลย
เดินเดินไปเดินมา
ใช่ใช่เดินไปเดินมาแค่นั้นเอง
แต่เวลาเขาเข้ากล้องนะฮะกล้องมันจะ close up เขาแค่นี้
แค่ตา
แค่นี้จบแล้ว บางซีนนะ
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
นี่แหละพี่หน่งเรื่องนี้มันยากยังไงคะเห็นถ่ายทำแบบว่ามันคล้ายๆเหมือนกับ Candid อย่างนี้เลย
ต้องบอกยากก่อนยากคือเจอกันยากมากพระเอกคิวเยอะนางเอกคิวเยอะพี่ฮายคนนู้นคนนี้ทุกคนคิวเยอะหมด
ครับ
นะฮะ
ผมก็รู้สึก
ยากยังไงยาก
คือต่างคนต่างมีงานนะครับมันก็เลยยากจริงๆหนังเนี่ย2 เดือนเนี่ยผมว่าเต็มที่แล้วอันนี้ลากไป3เกือบ4อะไรเงี้ย แล้วมีกลางคืนไปเจอฝนอีก เจอฝนไม่เจอยุงอีก
เจอหลังไปสั่งแล้วเกินทุนไหมคะ
เกินงบที่ตั้งไว้ไหมครับพี่
อะไรนะฮะ
เกินงบที่ตั้งไว้ไหม
อยากได้คืนตรงนี้
คาดหวังเท่าไหร่
ก็อยากให้ไปดูก่อนนะฮะไปดูแล้วบอกต่อนะครับไปดูแล้วบอกต่อหนังมีความน่ารักนะฮะไอเรื่องเส้นหาก็ปล่อยหน้าที่ให้ ทางฮาเข้าไปนะฮะไอความรักน่ารักของสองพระเอกหนุ่มเนี่ยพระเอกนางเอกเขาก็น่ารักกุ๊กกิ๊กเขาไป
คือฉากคู่กันเนี่ย
เห็นพี่มาบอกว่าแบบขอไว้ในสัปดาห์แรก500
500 ล้านเลยเหรอ
สัปดาห์แรก500 ล้านพี่
<laughs>
อะไรนะ
ขอสัปดาห์แรก500 ล้านพี่หม่ำ
ก็กะว่าอย่างนั้นแหละครับ ก็ ถ้าอาทิตย์แรกได้500ก็เอาหนังออกเลย พอแล้วเอาหนังออกเลย
ให้เรื่องอื่นเขา
มักน้อยมักน้อย
ให้เรื่องอื่นเขาฉายต่อ คนมักน้อยครับผมเอาออกเลย
พี่โหน่งกดดันไหมคะช่วงนี้หนังผีไทยเข้าเยอะมาก
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้กดดันอะไร
ผมว่าแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันมากกว่าความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมฮะบางคนคิดแบบเดียวกันแต่ ก็ไม่ได้เหมือนกันแบบเป๊ะครับ
ญดาบ้างอยากถาม
แต่ต้องบอกก่อนว่า บทภาพยนตร์เนี่ย พี่หม่ำคนคิด ผมชอบมากนะทุกคนไปดูนะต้องเอาใจช่วย นางนาค เพราะว่านางนาคน่ะ ไอ้มากอะมาเกิดแล้วนะ มาเกิดแล้วมันเกิดยุคนี้ด้วยและเกิดมาเป็นคริสด้วยเป็นซูเปอร์สตาร์แต่นางนาคอะยังไม่ไปเกิด ก็คือนางนาคกันแหละแล้วก็ทำยังไง ให้ผัวเขารู้ว่านี่คือเมียเก่านะ
เฮ้ยมันจะจบเรื่องแล้วเนี่ย
เล่าเลยเล่าเลยเฉลยเลย เล่าไปเลย ดราม่าผีต้องเป็นเราตลอดเลยทำไมเนี่ย
คือใน
ยัง อย่าดักก่อนกับคริสนิดนึง
ใช่เป็นผีหลายเรื่องมากค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นผีแนวที่ไม่ได้น่ากลัวไงก่อนหน้านี้คือน่ากลัวแบบ ร่างทรงอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือน่ารัก
เป็นผีแบบน่ารักครับ
ร่วมงานกับพี่ๆกดดันไหมคะพี่ๆสามชาติ
ก็กดดันนะคะเพราะว่าตอนที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนูกับพี่คริสต้องเข้าฉากที่แบบเป็นซีนอารมณ์ดราม่าแต่ว่า
เนี่ยมาแล้ว
เนี่ยกดดันละ
แต่พี่ๆเขาแบบเล่นตลกกันหนูก็ต้องพยายามฮึบไว้ฮึบไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีสติอยู่ตลอดเนาะ
ใช่ได้ยินเสียงดังเปี้ยอะไรอย่างเงี้ยดังมาก
เขาตบกันเหรอคะ
ค่ะ
เขาตบแบบจริงๆเลยเหรอคะ
ไม่เห็นภาพเหรอคะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่จงด้วยอ่ะ
ไม่คิดละคะกลับมาเป็นซุปตาค่ะเกิดมาเกิดใหม่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
จริงๆก็สนุกมากๆเลยครับใช่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆด้วยครับแล้วก็จริงๆคือในกองอ่ะมันตลกมากคือมีบางซีนแบบอยู่ๆแบบสมมติว่าพี่โหน่งหรือพี่เท่งพี่หม่ำเขาคิดมุกอะไรได้เขาก็ให้พวกเราลองเล่นดูเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเปล่ามีบางซีนนะ ซึ่งทั้งคริสและญดาไม่รู้นะเขากำลังดราม่ากันอยู่ กำลังดราม่ากันอยู่แล้วจู่นี่วิ่งไปบอกผม เข้าเลยเข้าเลย เข้าไปทำไมวะมึงเข้าไปเลย
มันไปดูในหนังเลย
ดูในหนังด้วยกัน
เล่าละ
ซีนสุดท้ายซีนสุดท้าย
ตอนจบพอดี
พี่ฮายบ้างพี่ฮายยังไงคะเรื่องนี้
ฮาย
ตอนนี้อยากเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละพี่ฮาย
เรื่องนี้เป็น
ไงยังไง
เป็นคนสวย
เป็นคนสวย
เป็นคนสวย แต่อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
ในเรื่อง
เป็นแม่พระเอกแม่พระเอกก็เออาก็จะให้ลูกเข้าห้องกันอย่างเดียว ก็สนุกสนานก็ในเรื่องมีตัวเลขด้วยนะมีตัวเลขด้วย
ยังไงฮะตัวเลขยังไงฮะ
ไปดูในหนังไปดูในหนัง
ไปดูในหนัง
น้องฟอร์มน้องฟอร์ม
ฟอร์มฟอร์มฟอร์มมาคนเดียวเหรอ
มากับพี่นายครับสองคน
มากับพี่นาย
มารถกันเดียวกัน
มาด้วยกันสองคนเลยครับผม นี่ติดตามผมแล้ว
ดูโอดูโอฮะดูโอดูโอใหม่
หล่อสูสีกัน
ความหล่อคือฉ่ำ
หายไปคนนึง
อันนั้นพี่
อยากรู้อยากเห็นหมดเลยพี่ครับผม
ค่ะดูโอยังไงเรื่องนี้
เล่นเป็นใครเล่นเป็นใคร
ผมเป็นอ่ำ
เป็นอ่ำนี่ผมเป็นทุยครับ
มีอ่ำมีทุย
ครับ
แล้วก็
ไอ้สอน
ไอ้สอนที่คนหนึ่ง
ไอ้สอนไม่ค่อยสบายช่วงนี้
ครับผม อยู่กับพี่คิดนี่แหละอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแก๊งเดียวกันครับ
ก็คือเป็นแก๊งในเรื่อง
อยู่ในแก๊งของพี่มากครับ
แล้วเราจะมีการช่วยดำเนินเรื่องไงบ้างให้พระเอกกับนางเอกแบบ
จริงๆเราเหมือนอารมณ์เหมือนจับผิดเหมือนกันเนาะ
ใช่
ในเรื่องเราคอยแบบคอยดูว่าใช่ไหมว่าเฮ้ยมันทำไมดูแบบแปลกๆ
คือพยายามจะบอกพระเอกอ่ะ
ใช่พยายามจะบอกกันอยู่ตลอดเวลา
ก็คือต้องดูในเรื่องอีกแล้ว
ต้องดูในเรื่องด้วย
คือไม่อยาก spoil ก่อนไง เดี๋ยวไม่ไปดูกัน อยากให้ไปดูกันเยอะๆครับผม
นายออกมาเยอะไหมในแต่ละฉากออกมาเยอะไหม
กี่ซีน
ต้องแบบว่าห้ามกระพริบตาอะไรเงี้ย
อยากเข้าห้องน้ำจะปวดท้อง ออกเยอะ
ทำไมพี่
ออกเยอะหลายซีน
แต่ตอนนี้พูดเยอะแล้ว
โอเค
ฝากติดตามด้วยครับ
ให้พี่หม่ำเท่งโหน่งฝากเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
ผู้กำกับเลยคนเดียวผู้กำกับคนเดียวเลย
อยากได้ซีนพี่หม่ำเท่งโหน่งตรงกลาง
เดี๋ยวเชิญเอ็กซ่าด้วยค่ะ
เชิญเอ็กต้า
เอ็กต้าด้วย
ด้วย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับ
เรื่องสุดท้าย
ถือว่าเป็นน้องใหม่เรื่องสุดท้ายคืออะไรเป็นน้องใหม่ฮะเหมือนมือใหม่หัดขับนะฮะแต่ยังไงมันก็ต้องมีโค้ชสอนครูสอนนะฮะ
เขาชื่ออะไรบอกเขาหมดเลย
ก็มีคุณเท่ง คุณเท่งนี่คือก็จะแนะนำนู่นนี่นั่นแก๊กนู่นแก๊กนี้ก็ถือว่าหันไปแล้วก็เจอเขา แล้วก็อีกคนหนึ่งอีกคนนึงก็คือหัวหน้านาย หัวหน้านายหัวหน้าฟอร์มและมีพี่ใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ ที่แบบว่ารู้เลย เขาบอกผมเป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ ก็คือเหมือนเป็นคนแบบ นั่งดูเราอะดูการทำงานเขาก็ปล่อยนะเพราะเด็กเหมือนเด็กล้มเนี่ย ถ้าไปอุ้มเนี่ย มันก็ต้องไปอุ้มตลอดเพราะนั้นต้องดูอยู่นั่งดูเฉยๆก่อน
ต้องเข้าไปช่วยนะหมายถึงว่าประคองมันเหมือนเราไป ติดใครสักคนหนึ่งติดผู้หญิงสักคนหนึ่งมันก็ไปช่วยเตือนว่าให้มันมีลูกมีเมียนะ
พูดเพื่ออะไร ติดผู้หญิงติดนางเอกเรื่องนี้
เขาเล่นดี
เล่นดีมากเลยฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
วันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับถือว่าน้องใหม่นะฮะก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องแรกที่กำกับเดียว
ครับและนี่ก็มันเป็น มันเป็นทางเลือกนะครับ ซึ่งว่าทุกคนต้องเลือกนะฮะ เพราะว่าทุกวันนี้คนไทยเสพข่าวเยอะมากเลย แล้วก็เป็นข่าวที่ผมว่ามันเครียดอ่ะ หาเวลาว่างสักวันหนึ่งพาครอบครัวมาดู นากรักมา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 เรียกรอยยิ้มจากท่าน เรียกรอยยิ้มจากครอบครัวนะครับ ผมว่านี่เป็นทางเลือกนะฮะ ละเว้นเสพข่าวสักวันนะครับ มาชมนะครับผม
ดูเสร็จแล้วก็ไปกินกาแฟหนมคอฟฟี่กินบะหมี่โหน่งชะช่าขนมจีนแม่มาลา แล้วก็อะไรนะหม่ำอะไรนะ
มันเจ๊งไปแล้วครับ
หม่ำตำหูแตก
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ